สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับช่องหมอลำ Gossip ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะแอดเอาประเด็นด่วนประเด็นฮ้อนค่ะของพระเอกดาวรุ่งรูปหล่อนะคะที่เฮาก็ฮู้จักกันดีนั่นก็คือน้องอาร์ตอินทรศรค่ะน้องชายแท้ๆของนางเอกสาวสุดสวยน้องแอนอรดีค่ะตอนนี้ค่ะเพิ่นเกิดปัญหาขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องกับบัญชีค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะบัญชีน้องอาร์ตนะคะถูกอายัดไว้ทุกบัญชีเลยนะคะและก็มีหนังสือเรียกตรวจสอบนะคะจากปปง.ค่ะ หรือชื่อเต็มก็คือสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินค่ะเกิดอิหยังขึ้นนะคะเพิ่นถึงได้เอิ้นนะคะน้องอาร์ตเข้าไป ชี้แจงหรือว่าไปตรวจสอบบัญชีของน้องอาร์ตนะคะมื้อนี้นะคะน้องอาร์ตได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะเพราะว่าน้องก็คงสิจะตกใจเพราะว่าอ่าเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอ่าราชการนะคะเฮาอ่าประชาชนแน่นอนว่าเจอแบบนี้ก็คงจะตกใจล่ะกะเฮ็ดหยังบ่ถูกอยู่แล้วแม่นบ่คะดังนั้นค่ะน้องอาร์ตนะคะก็เลยได้มาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะถามแฟนคลับหรือว่าถามคนที่ติดตามน้องใน Facebook นะคะถึงกับว่าถ้าเจอนะคะการเรียกตรวจสอบแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบใดนะคะซึ่งก็มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายคนนะคะเข้าไปตอบคอมเมนต์น้องนะคะหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะน้องอาร์ตก็ได้โพสต์ว่านะคะบัญชีทุกบัญชีของน้องนะคะถูกอายัดนะคะแสดงว่านะคะเงินเข้าออกนะคะของน้องอาร์ตนะคะผ่านบัญชีธนาคารของน้องนี่ถูกจับตามองอยู่นะคะอาจสิมีเงินเข้าหลายผิดปกติโอนออกหลายโอนเข้าหลายผิดปกติหรือเปล่านะคะอันนี้แอดกะสันนิษฐานซื่อๆนะคะเพราะว่าเขาถึงได้อายัดเงินของน้องอาร์ตนะคะเรื่องนี้ก็บ่บ่บ่แม่นเรื่องเล่นๆเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับเงินกับทองนะคะเพราะว่าอ่า อ่าการถืออายัดเงินแบบนี้นะคะแสดงว่าต้อง ไปเฮ็ดหยังผิดสักอย่างนึงนะคะอันนี้แอดก็บ่ฮู้นะคะดังนั้นเมื่อมีหนังสือนะคะจากปปง.ให้เฮาเข้าไปชี้แจงเข้าไปเว้านะคะถึงอ่าการอ่าได้มาของเงินหรือว่าเงินผ่านบัญชีต่างๆนี่เฮาก็ต้องเข้าไปชี้แจงนะคะ และอีกคอมเมนต์นึงค่ะที่แอดเข้าไปเห็นนะคะนั่นก็คือจากเพื่อนร่วมวงของน้องอาร์ตเองนะคะในคณะปฐมบันเทิงศิลป์นั่นก็คือน้องบิวจิตรชาลียานะคะซึ่งก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะโพสต์ของน้องอาร์ตถึงกรณีที่ว่าถูกปปง.เรียกสอบครั้งนี้นะคะ โดยที่น้องบิวนะคะได้คอมเมนต์โพสต์ของน้องอาร์ตว่าพี่โพสต์เว็บพนันช่วงหนึ่งอะ ว่าจะบอกอยู่ อันนี้ก็คือสิ่งที่บิวจิชริยานะคะเพื่อนร่วมวงปฐมบันเทิงศิลป์นะคะได้โพสต์บอกกับน้องอาร์ทนะคะอันนี้แอดก็บ่ฮู้ว่าน้องอาร์ทมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะในการโปรโมทเว็บพนันหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้านะคะมีการ รับโปรโมทเว็บพนันนี่นะคะปปงเพิ่นอาจจะสงสัยว่าเฮาเข้าข่ายทำความผิดก็เป็นได้นะคะอันนี้ข้อสันนิษฐานของแอดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านะคะศิลปินหลายคนที่แอดเห็นนะคะบางคนก็บ่ฮู้นะคะบ่ฮู้หรือว่ารู้เท่าบ่ถึงการนะคะอาจสิรับนะคะโปรโมทเว็บพนันจั่งซี้ก็เป็นได้เนาะค่ะเนาะซึ่งอันนี้น้องอาร์ทอาจสิบ่ได้เฮ็ดนะคะเนาะอาจจะเป็นกรณีอื่นนะคะก็บ่แม่นอ่าเว้าให้น้องอาร์ทเสียหายนะคะแค่เป็นข้อสันนิษฐานตามที่แอดเห็นคอมเมนต์ของน้องบิวจิชริยาเท่านั้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นแล้วค่ะเมื่อน้องอาร์ทถือหนังสือเรียกไปตรวจสอบนะคะจากปปงน้องอาร์ทก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ค่ะเข้าไปชี้แจงนะคะถึง การ ที่มาที่ไปของเงินนะคะรายได้นะคะเงินที่เข้าบัญชีของน้องอาร์ทว่าเป็นมาจั่งใดนะคะอาจสิมาจากพวงมาลัยของแม่ยกพ่อยกนะคะกะถ้าเฮาบ่ทำผิดค่ะกะบ่เป็นเรื่องที่จะต้องย้านหรือว่าต้องกลัวนะคะกะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะแอดเชื่อว่าอ่า เพิ่นกะคงสิเล็งเห็นนะคะอาจสิรู้อยู่ว่าเฮาอ่าเป็นอาชีพหมอลำนะคะเงินรายได้อาจอาจสิหลายผิดปกติหรือว่าการโอนเข้าโอนออกจั่งซี้อาจสิบ่อยครั้งจั่งซี้ก็เป็นได้เนาะค่ะ หรือถ้าบ่มั่นใจเนาะค่ะก็ แอดแนะนำว่าให้ปรึกษาทนายนะคะในเรื่องนี้ให้อ่าเพิ่นเข้าไปคุยหรือว่าอ่าให้คำแนะนำเฮาได้ดีที่สุดก็คือต้องเป็นทนายนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอ่ากฎหมายนะคะการตรวจสอบบัญชีหรืออิหยังนี่เนี่ยนะคะถ้าเฮาอ่าบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยังนะคะหรือว่าบ่ เชื่อว่าประชาชนหลายคนนะคะบ่เข้าใจถึงการทำงานของหน่วยงานราชการนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะคะดังนั้นทางที่ง่ายที่สุดก็คือปรึกษาทนายค่ะว่าเรื่องนี้เป็นแนวใดต้องเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวเพิ่นก็จะแนะนำเฮาเองเนาะค่ะ เพียงแต่ว่านะคะน้องอาร์ทเองนะคะสามารถบอกที่มาที่ไปนะคะของแหล่งเงินนะคะที่เข้าออกบัญชีของน้องอาร์ทนะคะให้ชัดเจนถูกต้องนะคะหรือว่าถ้าเฮ็ดอย่างอื่นผิดไปที่เฮารู้เท่าบ่ถึงการนะคะก็ บอกเพิ่นนะคะเพิ่นก็ เอ่อเชื่อว่านะคะถ้าเฮาบ่ได้มีความผิดหยังนะคะก็คงสิบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจั่งใดแฟนคลับแฟนเพลงก็ส่งกำลังใจนะคะให้น้องอาร์ทผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เนาะจ้า ซึ่งแอดก็เข้าใจนะคะน้องอาร์ตว่าถ้าเจอแบบนี้แล้วนะคะ ถูกหน่วยงานราชการเรียกตรวจสอบเฮานะคะเฮาก็ต้องตกใจแม่นบ่คะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ถูกเพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะคะว่าอ่าเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาเฮ็ดผิดหยังนะคะแต่ว่าเมื่อเฮาอ่าบริสุทธิ์ใจนะคะบ่ได้เฮ็ดหยังผิดนะคะเฮาก็เข้าไปชี้แจงให้มันถูกต้องนะคะบ่ต้องเกรงกลัวอิหยังค่ะ ดังนั้นแฟนคลับแฟนเพลงก็บ่ต้องห่วงนะคะว่าเกิดอิหยังขึ้นกับน้องอาร์ตนะคะก็ซอยกันส่งกำลังใจหรือว่าไปชี้แนะนะคะน้องอาร์ตได้ว่าต้องเข้าไปเฮ็ดหยังแหน่หรือว่าต้องเอาเอกสารหยังไปตรวจสอบกับหน่วยงานราชการปปงอันนี้นำเนาะค่ะช่องหมอลำ Gossip กะขอเป็นกำลังใจให้น้องอาร์ตนะคะผ่านปัญหาตรงนี้ไปให้ได้เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะก็คือเรื่องราวนะคะเล็กๆน้อยๆในวงการหมอลำของเฮานะคะเกี่ยวกับพระเอกดาวรุ่งนะคะน้องอาร์ตอินทรศรนะคะน้องชายของน้องแอนอรดีค่ะซึ่งตอนนี้กะ คิวงานของเพิ่นก็หลายแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะคะจากแฟนคลับแฟนเพลงนะคะแอดก็มีโอกาสได้ไปติดตามหรือว่าได้ไปเบิ่งน้องแอดอ่าน้องอาร์ตอยู่ตลอดเวลานะคะจังใดก็ฝากผลงานนะคะพระเอก ดาวรุ่งคนใหม่นะคะในวงการหมอลำเฮาไว้นำน้องอาร์ตนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะคะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะแอดกะสิบ่ลืมติดตามข่าวๆมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังในโอกาสหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะถ้าบ่อยากพลาดข่าวๆในแวดวงหมอลำของเฮานะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอลำ Gossip ไว้นำค่ะช่วงนี้แอดก็ยากหลายๆนะคะกว่าจะทำคลิปได้นี่ก็ โดนนะคะแต่ว่าต่อไปนี้แอดก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันบ่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้แอดต้องไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ